สวัสดีครับวันนี้มากินแซ่บๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาดูตรงนี้ดีกว่า ครับ ต้มปลาบู่ใส่บักกอกครับพี่น้องเอ้ยปลาบู่หมู่บ้านนี่แหละ ได้มาจากห้วยแซ่บๆต้มส้มปลาบู่ใส่บักกอกนะครับเด้อ จ้ำแจ่ว แซ่บๆกันเลยล่ะ มื้อนี้ วานบ่ได้กินให้เบิ่งเพราะมีธุระ มื้อนี้สิกินให้เบิ่ง อันแรกคือซดแซ่บๆก่อนเด้อ อ้ายสุดยอด โอ้ฮ้อน <laughs> ฮ้อนๆกันเลยแหละพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่ว อืม เนื้อปลาบู่แซ่บครับพี่น้องอืม นี่ครับ หากินแซ่บๆหาได้ก็กินหาบ่ได้ก็กิน จัดกันไปครับพี่น้อง บ่ได้แซ่บๆกันอยู่ครับ จ้ำแจ่ว สดคือเก่า อืมผัก อร่อย ชอบกินผักไม่ว่าจะเป็นผักสดหรือผักต้ม อืม แซ่บๆกันเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ย ข้าวร้อนต้มร้อนแจ่วเผ็ด สุดยอด <laughs> กินกันแบบแซ่บๆกันเลยพี่น้อง อืม อื้อฮือ อืม อืมสุดยอด ส้มบักกอกมันสิหอมเลยครับพี่น้อง บ่คือส้มบักขามบ่คือส้มบักนาว ส้มบักกอกก็สิหอมอีกแบบหนึ่ง แซ่บอีกแบบหนึ่ง <laughs> อื้อฮือ นี่ล่ะความสุขของการกินครับพี่น้องเอ้ย หามาได้ก็เฮ็ดกินแซ่บๆ บ้านๆอื้อฮือ อื้อหือ อีกคำ เดี๋ยวสิอื่นน้ำลายหลายโพด <laughs> เอาแซ่บๆ อืม กับเนื้อปลาบูหลาย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเนื้อปลาบู เบิ่ง เนื้อล้วน ซดน้ำเพียงหน่อย อ่า แซ่บๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาละเนาะพอส่ำนี้ เดี๋ยวมันสิอิ่มน้ำลายเจ้าของเกินไป <laughs> สวัสดีครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง และก็คอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ เขาไม่หยอกแกงแซ่บก่อน อืม ทำทำ อืม